สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะฮะ ในคลิปนี้จะมาสอนปั้นตั้นเหิงภายในเวลา สาม นาทีนะฮะ การโจมตีปกติของตั้นเหิงแบบไม่ใช้ skill point นะฮะ จะเป็นการปล่อยการโจมตี สอง ครั้ง และสร้าง damage ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในเลเวลที่ หก นะฮะ ส่วนการโจมตีแบบเสริมพลังขั้นที่ หนึ่ง หรือว่ากด skill E หนึ่ง ครั้ง จะปล่อยการโจมตี สาม ครั้ง เพื่อสร้าง damage จินตภาพ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค เจ้ายนต์จันทราที่เลเวล หก ส่วนการโจมตีแบบเสริมขั้นที่ สอง นะฮะ หรือกด skill E สอง ครั้ง จะเป็นการปล่อยการโจมตี ห้า ครั้ง ซึ่งเป็นการโจมตีแบบหมู่นะฮะ เพื่อสร้าง damage จินตภาพทั้งหมด สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค โดยการโจมตีตั้งแต่ครั้งที่ สี่ เป็นต้นไป จะสร้าง damage จินตภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แก่เป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงด้วย ส่วนการกด skill E สาม ครั้งนะฮะ จะเป็นการโจมตีแบบกระจายเหมือนกันนะฮะ โดยการปล่อยการโจมตี เจ็ด ครั้ง เพื่อสร้าง damage จินตภาพทั้งหมด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แก่ศัตรู โดยตั้งแต่ฮิตที่ สี่ เป็นต้นไปจะสร้าง damage จินตภาพเพิ่มเติม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แก่เป้าหมายอีกด้วย ส่วน skill E ของตั้นเหิงนะฮะ จะเป็นการเสริมการโจมตีปกติ เมื่อโจมตีฮิตที่ สี่ ขึ้นไป จะได้รับ Domination Law หนึ่ง ชั้น ก่อนการโจมตีในแต่ละครั้ง จะทำให้ damage critical ของเจ้ายนต์จันทราเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์โดยเอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนได้สูงสุด สี่ ชั้น และจะอยู่จนกว่าจะจบ turn ส่วนพรสวรรค์ของเจ้ายนต์จันทรานั้น เมื่อปล่อยการโจมตีในแต่ละครั้งจะได้รับ ร้อยเจ็ด Heart หนึ่ง ชั้น ซึ่งจะสามารถทำให้ตัวเองสร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ในเลเวลที่ หนึ่ง และ สิบเปอร์เซ็นต์ในเลเวลที่ สิบ ซึ่งสามารถซ้อนทับได้ หก ชั้น และจะคงอยู่จนกว่าจะจบ turn ส่วนเทคนิคของเจ้ายนต์จันทราหลังจากใช้เทคนิคแล้วจะเข้าสู่สถานะ Leaping Dragon เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิ และเมื่อกดการโจมตีจะพุ่งไปด้านหน้า และเมื่อโจมตีโดนศัตรูจะได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน และสร้าง damage จินตภาพทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แก่เป้าหมายทั้งหมด และจะทำให้ได้รับ stack ที่สามารถใช้แทน skill point ได้ ท่าไม้ตายของเจ้ายนต์จันทรานั้น จะเป็นการปล่อยการโจมตี สาม ครั้ง เพื่อสร้าง damage จินตภาพทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ในเลเวลที่ สิบ แก่ศัตรูจำนวน หนึ่ง ตัว และพร้อมทั้งสร้าง damage จินตภาพทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง และทำให้ได้รับ stat ที่สามารถใช้แทน skill point ได้ สอง อัน และสามารถมีได้สูงสุดทั้งหมด สาม ชั้น ส่วนการทำ stat นะฮะทุกคน เราจะทำอัตรา critical ทั้งหมด ห้าสิบ ขึ้นไปนะฮะ และ damage crit หนึ่งร้อย ขึ้นไป สูงเท่าไหร่ตามที่เพื่อนต้องการก็ได้แต่ขออยู่ใน base นี้นะฮะ และ speed ของเจ้ายนต์จันทรานั้นเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะฮะ เพราะถ้าทำมันจะเกิดปัญหา skill point ไม่พอนะฮะ ส่วน แอล ซี ที่แนะนำนะฮะ จะเป็นประจำตัวของตั้นเหิง ซึ่งก็คือเหมาะกับเขาที่สุดแล้วนะฮะ ส่วนรองลงมานี่จะเป็นทางด้านของในร้านค้าเฮอร์ต้านะฮะ เป็นของผัดทำลายล้างเนาะ เซตที่แนะนำนะฮะ จะเป็นเซตสี่จินตภาพนะฮะทุกคน ซึ่งดีที่สุดกับตั้นเหิงแล้ว ส่วนจักรวาลประดับจะใส่เป็นเซตโลก เจ็ด หรือว่าโลก หก ก็ได้นะฮะ ตามที่เพื่อนๆไหวกันเลยเนาะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย